เปิดคลิปมามื้อนี้ก็ยังอยู่สุรินทร์เด้อค่ะเช้านี้สิริก็สิมาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าหั่นล่ะกับข้าวกับน้ำของเฮามื้อนี้สิริก็ว่าสิทอดไก่แล้วก็ป่นปลาทูเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เศร้า
อันดับแรกสิริก็สิขอหมักโครงไก่ไว้ซะก่อน มื้อนี้ก็สิใส่ใบบักกูดซอยพริกไทยเม็ดแล้วก็ผงกระเทียมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยเครื่องปรุงรส แล้วมื้อนี้ก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปนำจ้า หลังจากปรุงรสเรียบร้อยดีแล้ว บาดนี้ก็เติมน้ำเปล่าลงไปจักหน่อย หลังจากนั้นสิริก็สิคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บาดนี้ก็มาเตรียมเครื่องป่นกันต่อเลยค่ะ ป่นปลาทูของเฮามื้อนี้ สิริก็สิทำการทอดเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็สิป่นปลาทูแค่โตเดียวเด้อค่ะ เพราะว่าปลาทูของเฮานี่โตใหญ่โพด คลิปเช้ามื้อนี้ก็ยังสิคงเป็นคลิปอยู่สุรินทร์คือเก่าหั่นล่ะ เพราะว่าเมือบ้านรอบนี้ก็ได้ถ่ายไว้หลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องใหม่ของสิริความจุก็หลายบักคักเลยจ้า สิริก็ถ่ายซุมื้อซุเว็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ่ายระเบิดระเบ้อพุ้นล่ะค่ะ หลังจากปลาทูทอดสุกดีแล้ว บาดนี้ก็มาคั่วบักพริกกันต่อเลยค่ะ หลังจากที่บักพริกเฮาสุกดีแล้ว บาดนี้ก็เอามาตำแบบนี้เลยค่ะ ตอนตำสิริก็ใส่ผงนัวลงไปจักหน่อย หลังจากนั้นคุณสาของเฮาก็มารับช่วงต่อ เพราะว่าสิริเองก็สิขอแวะไปทอดไก่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ บาดนี้ก็สิพามาเบิ่งคุณสาเนาะจ้า มื้อนี้คุณสาก็ลงมือเองเด้ ป๊าด ป่นมื้อนี้เป็นตาแซ่บคัก แล้วป่นปลาทูของเฮามื้อนี้ก็สิใส่ต้นหอมผักชีนำเด้อจ้า ก็สิใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความหอมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากคุณสาของเฮาแกะปลาทูเรียบร้อยดีแล้ว บาดนี้ก็สิโชว์ลีลาสเต็ปตำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าด ป่นปลาทูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบักคัก พ่อครัวระดับมาสเตอร์เชฟมาเองเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาสเตอร์เชฟกระทะรั่วเด้อจ้า <laughs> มื้อนี้สิริก็สิยกให้เพิ่นทำการปรุงรสเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ให้แต่ว่ามักแบบใดก็ใส่โลดจ้า หลังจากปรุงรสเรียบร้อยดีแล้ว บาดนี้ก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยจ้า แล้วก็สิยั่วโคเลให้เข้ากันจักหน่อย บาดนี้ก็ตักพร้อมเสิร์ฟกันได้เลยจ้า ที่จริงคุณสาของสิริก็เฮ็ดกับข้าวเป็นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่พอมาอยู่นำกันสิริก็มักเฮ็ดอยู่แล้วค่ะ เพิ่นก็เลยสิบ่ค่อยได้ออกสเต็ปโชว์ลีลาปานใด ก็ย้อนว่าสิริสิเฮ็ดเองตลอดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่ป่นปลาทูของเฮาแล้วแล้ว บาดนี้ก็มาทอดไก่กันต่อเลยจ้า มื้อนี้ก็สิทอดเป็นโครงไก่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ โครงไก่ทอดแบบนี้อีแม่ของสิริก็มักบักคักเลยจ้า มื้อนี้ก็ต้องขออภัยในความย้อนแสงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เนื่องจากว่ากล้องนี่ก็เป็นกล้องใหม่ก็ยังบ่ทันชินเด้อจ้า หลังจากทอดไก่ไปได้สักพัก สิริก็สิทำการกลับด้านไปมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อให้เพิ่นสุกถึงกัน หลังจากนั้นก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ เพราะว่าไก่ตอนนี้ของเฮาก็เริ่มสุกดีแล้ว ก็สิเริ่มสุกออกไปทางไหม้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าว่าตักบ่ทันนี่ไหม้แท้ และแล้วกับข้าวกับน้ำของเฮาเช้านี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า ก็สิได้เวลาจัดเตรียมพาคงพาข้าวกินข้าวกันเนาะจ้า ส่วนอีพ่อของสิริเพิ่นก็กินละเด้อค่ะ กินตั้งแต่ก่อนหมู่ เพิ่นก็สิกินตั้งแต่ลูกเขยตำป่นแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บาดนี้ก็มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ หลังจากที่สิริเฮ็ดกับข้าวแล้วแล้ว สิริก็แวะไปอาบน้ำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ย้อนว่าฮ้อนโพด บ้านสิรินี่ให้แต่ว่าตื่นมาก็ฮ้อนโลดจ้า แล้วอีกอย่างถ้าสิอาบช้ากว่านี้ก็ย้านบ่มีน้ำอาบเนาะค่ะพี่น้องขา เพราะว่าน้ำเพิ่นสิไหลค่อย ลางเทื่อนี่ก็บ่ไหลเลยเด้อค่ะพี่น้องขา ส่วนหลายแล้วก็สิบ่ไหลเด้อค่ะ ปีนี้ก็จักเป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องขา คันว่าฮ้อนก็ฮ้อนโพดโพ แล้วอีกอย่างน้ำก็บ่ไหลอีกซ้ำ สำหรับมื้อนี้ก็สิฝากบรรยากาศกินข้าวไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า ส่วนคลิปอยู่บ้านก็ยังอีกหลายคลิปเด้อค่ะพี่น้องขา ก็กดติดตามไว้เลยจ้า